หลังจากที่กกต.ส่งเรื่องไปนะคะประธานกกต.ก็เชื่อมั่นว่าศาลรัฐธรรมนูญนั้นจะพิจารณาวินิจฉัยหลักเกณฑ์และก็วิธีคิดคำนวณจำนวนสสบัญชีรายชื่อหรือว่าปาร์ตี้ลิสต์นะคะตามที่ได้ส่งหนังสือไปเมื่อวันที่ 11 เมษายนที่ผ่านมาค่ะ
ค่ะซึ่งก็จะไปสืบเนื่องให้การดำเนินการของกกต.เดินหน้าพิจารณาประกาศรับรองผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการได้ทันตามกำหนดกรอบเวลาก็คือ 9 พฤษภาคมนี้ด้วยความราบรื่นค่ะ ยื่นเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยเรื่องหลักเกณฑ์และวิธีการคำนวณจำนวนสสบัญชีรายชื่อหรือว่า Party List ว่ากกต.จะคำนวณหาสสตามระบบนี้เป็นไปตามพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสปี 2561 มาตรา 128 วรรค 5 ซึ่งจะทำให้พรรคการเมืองที่มีคะแนนต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของสสพึงมี 1 คนได้จำนวนสสบัญชีรายชื่อ 1 คนจะชอบด้วยรัฐธรรมนูญมาตรา 91 หรือไม่ ก่อนหน้านี้ประธานกกต.กล่าวย้ำถึงสถานการณ์และยืนยันว่าการส่งศาลรัฐธรรมนูญเป็นวิธีที่เหมาะสมที่สุดแล้วเพราะยังมีข้อถกเถียงถึงวิธีคิดคำนวณโดยเฉพาะหลักตัวเลขทศนิยมที่น้อยกว่า 1 เช่น 0.8 จะถือว่าเกินกว่าจำนวนสสที่พึงมีหรือไม่ การส่งศาลรัฐธรรมนูญจึงเป็นแนวทางที่กกต.มั่นใจว่าจะได้วิธีคิดคำนวณที่ชอบด้วยกฎหมายและรัฐธรรมนูญและจะทำให้การประกาศรับรองผลเลือกตั้งเป็นไปตามกำหนด 9 พฤษภาคมนี้
แต่ว่าการจัดสรรสสที่พึงมีนี่นะครับ ก็อาจจะไม่สอดคล้องหรือขัดต่อมาตรา 91 วงเล็บ 4 ของรัฐธรรมนูญ ที่ระบุเป็นหลักการว่า ในการจัดสรรสสแบบบัญชีรายชื่อเนี่ยจะเกินจำนวนกว่าที่พึงมีไม่ได้ นั่นก็หมายความว่าถ้าเผื่อ จำนวนที่พึงมีไม่ใช่เป็น 1.000 เลยพวกนี้เนี่ย เราไปจัดสรรให้ต่ำกว่าศูนย์ ก็ถือว่า อาจถือได้ว่าขัดกับรัฐธรรมนูญ
ทั้งนี้ประธานกกต.ยังเคยเปิดเผยว่าวิธีการคิดคำนวณตามตารางของกรรมการร่างรัฐธรรมนูญหรือกรท.มีมาก่อนการบัญญัติมาตรา 91 ลงในร่างรัฐธรรมนูญซึ่งหมายถึงวิธีการคิดคำนวณของกกต.เป็นไปตามตารางที่ว่านั้นและยังมีคำยืนยันเจตนารมณ์จากนายประพันธ์ นายโกวิทหนึ่งในผู้ร่างรัฐธรรมนูญและร่างพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสที่ระบุว่าวิธีคิดคำนวณนี้เป็นที่มาของคำว่าทุกคะแนนเสียงมีความหมาย สำหรับการยื่นเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยนี้กกต.อาศัยช่องทางตามพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญปี 2561 มาตรา 41 วรรค 2 วงเล็บ 4 ประกอบกับมาตรา 43 กำหนดให้ทำเป็นหนังสือไม่ใช่การทำคำร้องซึ่งเป็นกรณีของการวินิจฉัยปัญหาเกี่ยวกับหน้าที่และอำนาจค่ะ